สวัสดีครับ วันนี้พี่แดงก็จะมาพูดคุยพอดแคสต์ในหัวข้อเรื่อง อีกไม่นานคนไทยเราจะเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้น ก็คือเราจะกู้หนี้ยืมสินได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าในอนาคตจะมีบริการทางการเงินใหม่ๆเกิดขึ้น ที่เราเรียกกันว่า Virtual Bank เป็นธนาคารเสมือนครับ ซึ่งจะเป็นธนาคารที่ดำเนินการทุกอย่างเหมือนธนาคารปกติปัจจุบันเรานี้เลย เพียงแต่จะเปลี่ยนมาเป็นดำเนินการผ่านระบบดิจิตอลทั้งหมดจึงทำให้ธนาคารแบบ Virtual Bank เนี่ยไม่มีสาขาที่เป็นสถานที่จริง เหมือนกับธนาคารโดยทั่วๆไป แต่มันจะทำให้เราทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงบริการทางการเงินในต้นทุนที่ต่ำลงได้ เพราะว่ามันไม่มีสาขาธนาคารไม่มีพนักงานที่เป็นค่าใช้จ่ายของธนาคารนั่นเอง วันนี้พี่แดงก็เลยจะมาเล่าถึงว่านิยามและความสำคัญของ Virtual Bank มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็คือธนาคารที่ให้บริการผ่านระบบดิจิตอลเป็นหลักเลย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ ดังนั้นธนาคารแบบ Virtual Bank เนี่ยจึงไม่มีสาขาธนาคารจริงนะครับ มันจึงไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเช่าสถานที่หรือค่าบำรุงรักษาค่า เอ ที เอ็ม ต่างๆไม่มีแล้ว ทำให้ต้นทุนในการดำเนินงานต่ำกว่าธนาคารแบบเดิมเป็นอย่างมากเลย และธนาคารแบบ Virtual Bank เนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีเป็นหลักครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบัญชีหรือการยืนยันตัวตนต่างๆเนี่ยจะทำผ่านออนไลน์ทั้งหมดไม่มีการเซ็นเอกสารไม่ต้องไปถึงสาขาธนาคารต่างๆ จึงทำให้ต้นทุนในเรื่องของการฝากถอนโอนเงินจ่ายเงินต่างๆ หรือการขอสินเชื่อเนี่ยต่ำมากๆครับและพอต้นทุนต่ำเนี่ยก็จะส่งผลประโยชน์ให้กับลูกค้าก็คือลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยเงินฝากที่สูงขึ้นครับสูงกว่าธนาคารปกติ และที่สำคัญดอกเบี้ยเงินกู้ หรือสินเชื่อที่เราจะขอกับธนาคารก็จะต่ำกว่าปกติ เพราะว่าต้นทุนมันต่ำลงไงครับแล้วธนาคารแบบ Virtual Bank เนี่ยจะแตกต่างกับ Mobile Banking ตรงไหน ต้องบอกเลยว่า Mobile Banking ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เครื่องมือหรือแอปพลิเคชันของธนาคารที่แบบมีสาขาทั่วไปเนี่ยเพราะฉะนั้นต้นทุนของธนาคารก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมในขณะที่ Virtual Bank จะไม่มีภาระต้นทุนในเรื่องของสถานที่และพนักงานเหล่านั้น แล้ววัตถุประสงค์ของการเกิด Virtual Bank เนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อว่าเพิ่มการเข้าถึงบริการทางการเงินให้กับลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ หรือกลุ่มที่ไม่มีความสามารถที่จะเข้าถึงบริการทางการเงินได้อย่างเต็มที่ พี่แดงยกตัวอย่างครับ ถ้าหากว่าเป็นพนักงานประจำหรือพนักงานกินเงินเดือนเนี่ย การที่เราจะเข้าถึงสินเชื่อต่างๆ มันค่อนข้างง่าย ผิดกับแม่ค้าอาชีพแม่ค้าหรืออาชีพฟรีแลนซ์อาชีพอิสระต่างๆเนี่ยในเมื่อเราไม่ได้รับเป็นเงินเดือน การที่จะไปขอสินเชื่อมันจึงยาก ถ้าหากเรามี Virtual Bank เนี่ยจะทำให้กลุ่มคนอาชีพเหล่านี้สามารถขอสินเชื่อได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญนะครับ ทันทีที่มีธนาคารเสมือนเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยกระตุ้นครับ การแข่งขันที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมการเงิน มันมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาที่มีต้นทุนต่ำกว่า แล้วก็ดำเนินการได้เร็วกว่า ดีไม่ดีนะครับ ธนาคารแบบดึกดำบรรพ์หรือธนาคารดั้งเดิมเนี่ยก็จะพัฒนาตัวเองให้ทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วสิ่งนี้ก็ไม่ได้เป็นสิ่งใหม่นะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐเกาหลีหรือญี่ปุ่นก็ตาม แล้วคราวนี้ในส่วนของผู้ให้บริการที่ได้รับใบอนุญาต Virtual Bank มาแล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้มีอยู่ สาม เจ้าใหญ่ๆด้วยกัน โดยกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นของกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ โดย เอส ซี บี เอ็กซ์ เนี่ยจะจับมือกับทาง Kakao Bank ของเกาหลี แล้วก็ VBank ของจีน กลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ นี้จะมีจุดเด่นเลยนะครับ ก็คือเขาจะมีฐานลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์เดิมอยู่แล้วหลายล้านคนเลย แล้วก็ได้เทคโนโลยีจากผู้ให้บริการระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นจีนและเกาหลีก็คือ Kakao Bank แล้วก็ VBank เขาเชี่ยวชาญทางด้านของ Virtual Bank มานานแล้ว แต่จุดอ่อนก็มีนะครับ เพราะว่าจะมีข้อมูลแล้วก็ Data เป็นรองบางกลุ่มอ่ะตอนนี้ไอ้กลุ่มที่สองมีอะไรบ้าง กลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นการจับมือกันระหว่างธนาคารกรุงไทยครับ จับมือกับ เอ ไอ เอส กัลฟ์ แล้วก็ โอ อาร์ แค่ฟังชื่อเราก็รู้แล้วครับ เพราะว่ากลุ่มนี้จะมีจุดเด่นเลยก็คือฐานลูกค้าเขาใหญ่มากครับ ผู้ใช้บริการ เอ ไอ เอส เนี่ยปัจจุบันในประเทศไทยมีประมาณ ห้าสิบ ล้านคน ในธนาคารกรุงไทยก็จะมีฐานข้อมูลของเป๋าตังนะครับ เป๋าตังนี่ประมาณ สี่สิบ ล้านคน ยังไม่รวม โอ อาร์ ที่มีร้านค้าอยู่ตามปั๊มน้ำมัน แล้วก็ตอนนี้มีนอกปั๊มน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็มีลูกค้าใช้บริการจำนวนมาก แต่จุดอ่อนของกลุ่มนี้ก็ยังมีนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยไม่มีความเชี่ยวชาญหรือไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของ Virtual Bank มาก่อน แตกต่างจากกลุ่มแรกนะครับ Kakao Bank กับ VBank ของจีนเขาเชี่ยวชาญในเรื่องของ Virtual Bank เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่สองของ เค ที บี เอ เอส กัลฟ์ แล้วก็ โอ อาร์ เนี่ยเขาก็ต้องหาจุดแข็งมาพัฒนากลบจุดอ่อนให้ได้ ในส่วนของกลุ่มที่สามกลุ่มที่สามเนี่ยก็คือกลุ่ม Ascend Money Ascend Money เราอาจจะไม่คุ้นเคยใช่ไหมครับ แต่ถ้าพี่แดงบอกว่าเป็นกลุ่มของ True Money เนี่ย โอ้โห อันนี้คุ้นเคยเลย โดยกลุ่ม True Money เนี่ยมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือไปจับมือร่วมกับ Ant Financial ของจีน ก็คือของแจ็คหม่านั่นเอง อ่า จุดเด่นของกลุ่ม Ascend Money หรือกลุ่ม True Money เนี่ยก็คือมีผู้ใช้บริการของ True Money อยู่แล้วประมาณ สามสิบสอง ล้านคน แล้วเขาก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยี พอมารวมกับ Ant Financial ของจีนเข้าไปอีก และเทคโนโลยีของกลุ่มนี้เนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอนครับ แล้วในอนาคตเนี่ยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองมาเป็น Virtual Bank ได้เร็วที่สุดด้วย เพราะอะไรครับ เพราะเขาเป็นเจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ เป็นเจ้าของ Makro เป็นเจ้าของ Lotus เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะทำให้ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเป็นสาขาธนาคารได้เร็วที่สุดเลย แต่แน่นอนครับ กลุ่มนี้มีจุดอ่อนครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มของ True Money แล้วก็ Ant Financial ซึ่งไม่มีธนาคารมาเป็น backup เลย ก็เลยทำให้กลุ่มนี้เนี่ยขาดประสบการณ์และก็ความเข้าใจในธุรกิจธนาคารจริงๆในประเทศไทยนั่นเอง เอาละ แล้วหัวข้อในส่วนของการปล่อยสินเชื่อ Virtual Bank เนี่ยจะทำให้ปล่อยสินเชื่อง่ายกว่าธนาคารทั่วไปได้ยังไง เราจะไปขอสินเชื่อได้ง่ายขึ้นได้อย่างไร ต่อไปนี้มันจะเปลี่ยนเลยครับ จะไม่ใช่การขอสินเชื่อแล้ว Virtual Bank เนี่ยเราจะใช้ Big Data ในการวิเคราะห์ข้อมูล คำว่า Big Data ตรงนี้มาจากตรงไหนก็คือพฤติกรรมของลูกค้า เช่น การจ่ายค่าโทรศัพท์ เอ เอส True ดี แท็ก อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลมาเป็น Big Data แล้วก็ดูว่า คนไหนจ่ายค่าโทรศัพท์ต่อเนื่องเป็นประจำโดยไม่มีขาดก็ถือว่าเป็นลูกค้าชั้นดีถูกไหมหรือแม้กระทั่งการเติมน้ำมันการซื้อของจากร้านสะดวกซื้อการซื้อของจากแมคโครโลตัสต่างๆเนี่ยเขาสามารถนำข้อมูล Data ต่างๆมาวิเคราะห์วิจัยได้ว่าคนคนนี้เนี่ยมีการ turn เงินเข้า turn เงินออก turn เงินเข้าออกสามารถที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับเราได้นำมาวิเคราะห์เครดิตแล้วก็พฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้ประกอบการอย่างเราหรือร้านค้าอย่างเราโดยที่ไม่ต้องขอเอกสารทางการเงินเพิ่มเติมแบบเดิมแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็คือ Virtual Bank เลย อย่างตัวอย่างที่ปัจจุบันนี้มีอยู่แล้วอย่างเช่นนะครับก็คือ Shopee Pay Later อ่าอันนี้ก็เขาเรียกว่าใช้ก่อนจ่ายทีหลังแล้วก็แบ่งจ่ายรวมทั้ง ไลน์ บี เค ที่ร่วมกับธนาคารกสิกรไทยพวกนี้ก็เหมือนกันก็คือศึกษาจากพฤติกรรมการใช้จ่ายของลูกค้าแล้วก็มาให้สินเชื่อมันก็เลยเป็นการปิดช่องว่างครับของ เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการรายย่อยที่เมื่อก่อนเนี่ยเราเข้าถึงสินเชื่อได้ยากมากเพราะเราจะต้องมีเอกสารทางการเงินถูกไหมครับแต่ในอนาคตในปี หกเก้า เนี่ยขอแค่มีพฤติกรรมการใช้จ่ายที่ดีก็สามารถที่จะได้สินเชื่อได้ง่ายๆแล้วแล้วอนาคตทางการเงินมันจะไปทางไหนล่ะต่อไปเนี่ยอนาคตทางการเงินมันจะสอดประสานเข้าไปกับแอปพลิเคชันต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นระบบบัญชีออนไลน์ระบบ เอช อาร์ เนี่ยก็สามารถขอสินเชื่อได้เลยหรือในอนาคตเนี่ยก็จะมีกลุ่มลูกค้าหรืออาชีพต่างๆที่เป็นกลุ่มเฉพาะทางแยกย่อยลงไปอีกอย่างเช่นบริการการเงินโดยเฉพาะของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เป็นต้นหรือคนที่เขาทำงานกลางคืนทำผับทำบาร์เนี่ยเพราะในอดีตคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีทิปอ่าจะมีรายได้พิเศษที่นอกเหนือจากเงินเดือนหรือแม้กระทั่งอาชีพอย่างพวกเรานักลงทุน Trader เนี่ยถ้าไปขอสินเชื่อธนาคารพี่แดงเชื่อได้เลยครับว่าถูกตีตกหมดแหละยกเว้นแต่ว่าคุณต้องมีหลักฐานว่าคุณเทรดแล้วได้กำไรมากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้า Virtual Bank เกิดขึ้นมาจริงแล้วเขาทำการเชื่อมโยงข้อมูลเข้าไปกับบริษัทหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเข้าไปสมมุติพี่แดงเทรดกับบล.พายกับบล. บี วาย ดี เขาก็ขอเชื่อมข้อมูลเข้าไปปั๊บก็จะรู้เลยว่าพี่แดงเทรดที่บริษัทหลักทรัพย์พายบริษัทหลักทรัพย์ บี วาย ดี เนี่ยได้กำไรต่อเดือนเฉลี่ยออกมาย้อนหลังห้าปีแล้วออกมาเดือนเท่าไหร่ดีไม่ดีครับไม่ต้องไปขอสินเชื่อเลยเขาเสนอสินเชื่อมาให้เราโดยตรงเลยเพราะว่าทันทีที่มันเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลได้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยการขอสินเชื่อจะเปลี่ยนเลยครับจากหน้ามือเป็นหลังมือจากการที่เราต้องไปร้องขอสินเชื่อจะกลายเป็นสถาบันการเงินมานำเสนอสินเชื่อให้กับเราแทนนี่แหละครับที่พี่แดงบอกว่าคนเราจะเป็นหนี้ได้ง่ายขึ้นเรียกว่าไม่ทันได้ขอเลยเขามาเสนอเองด้วยซ้ำตอนนี้ในส่วนของการสมัครและการยืนยันตัวตนเนี่ยเราคงต้องรอจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะเปิดดำเนินการเนี่ยแต่พี่แดงเชื่ออย่างว่าการสมัครเปิดบัญชี Virtual Bank เนี่ยน่าจะต้องทำผ่านออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็จะมีการยืนยันตัวตนเหมือนกับเราเปิดบัญชีธนาคารปกติเลยก็คือมีการสแกนใบหน้ามีการใช้บัตรประชาชนอะไรต่างๆนะครับก็คือให้ถือบัตรประชาชนแล้วก็ถ่ายรูปพร้อมบัตรประชาชนเดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันฉลาดครับสามารถที่จะโฟกัสจับได้แล้วว่าใบหน้าตรงกับบัตรประชาชนไหมธนาคารเนี่ยบางครั้งอาจจะขอสิทธิ์ในการเชื่อมโยงข้อมูลของเรา เช่น สมมุตินะครับ เราอยู่บริษัท เอ บี ซี แล้วเราต้องตั้งใจเนี่ยจะขอสินเชื่อ อีกหน่อยเราไม่ต้องเอาเอกสารในการไปยื่นเพื่อขออนุมัติ เราก็แค่เข้าไปในแอปพลิเคชันของธนาคารเสมือนหรือ Virtual Bank เนี่ย แล้วก็ติ๊กว่ายินยอมให้ Virtual Bank สามารถเข้ามาเก็บข้อมูลในบริษัท เอ บี ซี ที่เราทำงานอยู่ได้ หลังจากนั้นเขาก็จะเข้าไปที่ฐานข้อมูลเงินเดือน ฐานข้อมูล โอ ที ฐานข้อมูลขาดลามาสายของ เอช อาร์ ของเราเนี่ย เพื่อที่จะวิเคราะห์แล้วก็ประเมินออกมาว่าเขาสามารถให้สินเชื่อของเราได้ที่เท่าไหร่ สมมุติว่าเราพอใจเรายินดีกับสินเชื่อวงเงินที่เขาให้มาเนี่ย เราก็กดยอมรับไปเลย หรือถ้าเราไม่พอใจเราก็สามารถที่จะยื่นแหล่งรายได้อื่นๆที่เรามีเพิ่มเติมเข้าไป เพื่อขอสินเชื่อเพิ่มเติมอีกก็ยังเป็นได้ ในอนาคตเนี่ย Virtual Bank เกิดขึ้นจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ เราไม่จำเป็นต้องไปร้องขอสินเชื่อ อีกหน่อยเขาจะนำเสนอสินเชื่อให้กับเรา ซึ่งปัจจุบันนี้พี่แดงเชื่อว่าหลายๆคนที่มีแอปพลิเคชันของธนาคาร น่าจะได้รับข้อความหรือข้อความเด้งเตือนมาจากทางธนาคารว่าคุณได้รับสินเชื่อเป็นจำนวนวงเงินเท่านั้นเท่านี้อยู่แล้ว เนี่ยแหละครับก็คือการที่มีคู่แข่งมันจะทำให้ธุรกิจบริการดั้งเดิมต้องมีการพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น วันนี้พี่แดงก็เลยจะมาคุยมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ Virtual Bank ซึ่งเป็นอนาคตของธุรกิจการเงินในประเทศไทยในปีหน้านั่นเอง วันนี้จึงเป็นพอดแคสต์เรื่องดีๆที่เกี่ยวกับการเงินที่พี่แดงนำมาเล่าให้ฟัง ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง เว็บ fit money dot pro นะครับ มีทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram เลย เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ